ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกๆ ท่านเนาะ <coughs> แอดพาท่านผู้ชมเดินทางขึ้นมาอยู่ที่วัดป่านะครับ มาหาปู่นะครับ ซึ่งก็ดีใจนะครับ นำเอฟซี ลูกศิษย์ลูกหาของปู่วัดป่านะครับ โอ้ แม่นหลายนะครับท่านผู้ชม สามโตสองงวดติดนะครับ ก็สิเอาปัจจัยนะครับ ที่เอฟซีเพิ่นผ่านแอดมาเนาะนะครับ แอดก็บ่ทันได้กล้าวางบัญชีของปู่เพิ่นได้เนาะนะครับ ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนเนาะนะครับ ฉะนั้นเดินทางมาฮอดมาถึงนะครับ เดี๋ยวสิไปหาปู่ เพิ่นมีฝันหรือยัง ถ้าฝันนะครับท่านผู้ชม เลขลาวแอดอยากจะเอามื้อวันจันทร์เลยนะครับ สิบ่เอาไว้ก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวแอดสิขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับ ฉะนั้นมื้อนี้แอดสิเดินทางมาก็สิมาถวายปัจจัย แล้วก็สิขอเลขรายวันเนาะนะครับ เลขน้อยนะครับ แลงนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวไปหาปู่พร้อมๆ กัน ไปครับผม นมัสการครับปู่
อ๋อ เจริญพร ครับผม โยม
มื้อนี้ก็ดีใจนำปู่ โอ้ คักเนาะปู่ สองงวดติดแล้วเด้ โอ้ย สุดยอดอีหลีนะครับ งวดก่อนก็อีหยังก็ฝันว่าเลขอยู่เทิงฟ้า มางวดเมื่อกี้ก็เลขเทิงฟ้าอีก วันจันทร์นี่ขอให้มันอยู่เทิงฟ้าอีกเด้อปู่เด้อ
เออ เดี๋ยวสิเบิ่งคักๆ
เบิ่งคักๆ เด้อ แต่มื้อนี้มานี่ผมบ่ได้มาเอาเลขลาวดอก บ่ลงไว้ก่อน เพราะว่ามันอีกหลายมื้อปู่ มื้อนี้วันเสาร์ อาทิตย์ก็สิบ่เอาลงดอก เดี๋ยววันเสาร์วันจันทร์เดี๋ยวผมสิขึ้นมา
มันออกมื้อใด
วันจันทร์ครับ
ลาวเนาะ
แม่น จันทร์พุธศุกร์ วันจันทร์ปู่บ่ตั้งโปรแกรมไปหาลูกศิษย์ลูกหาเด้อ
เออ แม่น
<laughs>
สองมื้อแล้วนี่
เมื่อวานปู่ก็สิไป ผมก็โทรมาบอกปู่ เดี๋ยวเลื่อนเวลาได้บ่ปู่ เนาะ นะครับ มื้อนี้ก็ว่าสิไป พอดีผมก็บ่อยากถือเงินไว้ เดี๋ยวเงินมันอยู่กับผมบ่ได้เด้อปู่
ว่าสิสางอันนั้นนะ สางลูกศิษย์ลูกหาที่ค้างคาให้มันเซาให้เบิด ผู้เป็นมะเร็งก็ยังใส่ยา เทื่อนี้ก็เซาเลย
อ๋อ ปู่สิไปรักษาญาติโยมเนาะ ครับ นะครับ ก็จะมีคุณวิไล คุณแพง คุณเทพบุตรนี่โอนผ่านบัญชีของปู่ คุณทองเพชร คุณเรืองศักดิ์สิทธิ์ คุณณลา แล้วก็คุณจำนง ผ่านแอดมานะครับ อีกท้ายสุดตัว 500 เดี๋ยวผมสิโอนให้ปู่เองนะครับ ตรงนี้ก็ถวายปู่นะครับ บ่ได้บอกว่าคนละเท่าใดเนาะ นะครับ ผมสิย่านมันจังสั่นจังสีเนาะนะครับ ก็เป็นตัวแทนถวายปู่ ขออนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์ลูกหาปู่เนาะ
ขอให้เจริญเจริญ
นะครับ ครับ
ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเด้อ
สาธุ
ขอให้สอบผ่านให้เบิด
ครับ
ซื้อเลขก็ถ้ามีสติมันก็ได้เงินอยู่
มันต้องพึ่งพาอาศัยบารมีปู่เด้นี่
ก็ต้องอันนี้ล่ะ แต่อาตมามีคู่หนึ่งว่าสิให้โยมไปติดรถติดเรือ แต่บ่ทันได้เฮ็ด เพิ่นว่าถ้าได้ไปคล้องไปไว้อยู่เฮือนนี่ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย แต่บ่ทันได้เฮ็ด กำลังคิดว่าสิเฮ็ดนั่นล่ะ
ครับ เมื่อกี้เห็นปู่เว้ากับลูกศิษย์ลูกหาว่าปู่สิเฮ็ดหยังเกาะว่า
เฮ็ดเถียง
เฮ็ดเถียงน้อย เถียงไม้ไผ่อะ
เถียงไม้เฮาธรรมดานี่ล่ะ อ๋อ พอได้ก่อฟืนได้นั่งภาวนา เพราะว่ามันยุงหลายซะเหลือเกินนะ
ยุงหลายซะเหลือเกิน
ก็เห็นอันเถียงเงินเถียงทองเพิ่น นั่นนั่งบ่อนหั้นเด้อเพิ่นว่า
อ๋อ หม่องพูนมันน่ะนะ หม่องที่ปู่สิไปเฮ็ดอยู่พุ้นน่ะ อ๋อ เพราะว่าที่เอาไว้นั่นเลย เป็นหม่องเงินหม่องทอง
เออ เพิ่นว่าเถียงเงินเถียงทอง
อ๋อ
เปิดไปเห็นแต่เงินกองจุนพูนเนาะ
ห่วย
เพิ่นเปิดให้เห็นนะ
โอ้
เลยสิไปนั่งภาวนาอยู่หั่น
เดี๋ยวต่อไปผมก็สิไปเอาเลขอยู่นั่นเนาะปู่
เออ บ่ต้อง
มันสิได้เปิดเงิน
น้ำเขาน้ำน้ำ เออ
มันสิได้เปิดเงินเปิดทองอยู่นั่น
ก็เลยว่า <clears throat> หนึ่งห้าม ห้ามหยัง ห้ามบ่อยากให้อันเว้านำความก็คือส้วมแตกหน้าเฮือนล่ะ
ส้วมแตกหน้าเฮือน
ก็เลยเตือนว่าคำว่าส้วมนี่มันก็ ถ้าเฮาเฮ็ดดีมันก็บ่เหม็น
ครับ
เออ ถ้าเฮ็ดบ่ดีมันก็เหม็น ก็คือเห็นหลวงปู่น่ะ ไผก็ว่าหลวงปู่จังไห้เนาะ เออ ผู้ป่วยมาก็จับหม่องหั้นจับหม่องนี้ หลวงปู่ก็นั่งยิ้มเซย บัดนี้ไปก็เซา ผู้ลางคนนี่ก็ด่าบักห่าพระนี่จับนมกู เออ เออ อาตมาก็เลยจักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยพยายามเฮ็ดไม้ตะพดจิ้มเอา บ่ต้องจับ เออ ปกติอาตมาสิจับเบิด
ครับ
เดี๋ยวนี้อาตมาละ เออ
เพราะว่าเฮาจับนั่น เฮาบ่มีความกำหนัดอีหยังเนาะ ปู่เนาะ
เฮาบ่ได้คิดว่าสิไปมีจิตใจเจ้าชู้นำญาตินำโยมดอก เออ
ก็ให้เฮาไปรักษา เฮาก็ไปรักษาให้
เออ รักษาให้ เออ
ครับ
เออ ก็เลยว่า คนเฮาเกิดมาเมื่อไหร่จะเป็นพระ เลยเลขมื้อนี้ก็เห็นส่ำนี้ล่ะนี่
อ่ะ บ่ฝันบ่ปู่
ฝันจำบ่ได้ยังมา
ฝันจำบ่ได้
เออ
โอ้ จังใดจังว่าจำบ่ได้เนาะ หั่นนี่เนาะ เพิ่นปู่สวงเราบ่อยากให้เร็วบ่
ยังวะ
เออ ฝันจำบ่ได้
ก็เห็นแต่โตนี้ล่ะวังเสาร์
ฮะ ไอ้นี่คือเป็นเลขรายวันบ่ปู่
เออ เลขรายวัน
อีหยังเนาะนี่เนาะ
แต่เพิ่นยกสูง
ฮะ
ยกศูนย์ให้มื้อนี้
ยกศูนย์ อ๋อ ใส่คืออีหยังศูนย์ ยกศูนย์นี่คือเลขอีหยังน้อย
เลขน้อยล่ะสิมี 6 เมื่อวานมันก็ 7557 มันก็ออก
เอา ได้เนาะ ปู่กลับหัวกลับหางให้ผมแหน่เบิ่ง เออ เอาหัวไปขึ้นไปทางปู่ เงินอย่าไว้ไกลผมนะ ผมเอาเลย เออ ใส่ เอาให้มันชัดๆ หน่อยปู่ แอดจะไม่เขียนนะครับ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยเด้อนะครับ เลขผ้าของเพิ่นนี่ออกตลอดนะครับ แต่ว่ามักกะจั่งเอาเด้อท่านผู้ชม มันบ่มีไผฮู้เนาะปู่เนาะ แอดกะลงเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมเบิ่งกะมักกะค่อยเอาเด้อ บ่มักกะผ่านเนาะปู่เนาะ ถ้าเขียนมันก็สิ คือสิเห็นเนาะ เอา ตัวนี้มันคือเลขอีหยังปู่นี่
อันนี้
สี่ตัวเนี่ย
อันนี้คือมีจุด
ฮะ
มีจุดนะ
มันคือจะมีจุดปู่
เออ ถ้ามีห้าก็มีเก้านะ
อ๋อ
อันนี้ก็สาม ถ้ามีแปดก็มีสามอยู่หม่องนี้นะ
อ๋อ เออ 689 หรือว่า 639 จังซี่บ่ปู่
เออ เออ
บ่พอละปู่ พอละ มันสิ
เพราะว่ามันสิ ก็คิดอยู่ว่าเลขนั่น ถ้าเป็นเลขใหญ่ ถ้ามันมี มันอาจสิมาอัน 639 นี่นะ หรือ 635
635
เออ แต่ว่าไอ้ ป ล ปลส นี่ เอา ปจส นี่
อีหยัง
คือเพิ่นให้ปัญหา
ปจส
เออ ปจส จะ ฮล นี่คือเลขล่างนี่ ถ้า ล นี่ ถ้าหอนี่มันก็หี ก็สี่ 40 04 นี่นะ เออ นี่ ย่านเป็นเลขใหญ่นะ ถ้าเพิ่นบอกจังซี่
อันนี้หลวงปู่สวงบอกบ่
เออ
ห่วย เลขที่เพิ่นเขียนให้คือ 839 639 689 หรือว่า 95 แม่นบ่ปู่ไอ้ข้างเทิงนี่เป็นเลขหยังปู่
แม่น อันนี้มันเป็นเลขน้อยแล้วนี่
เป็นเลขน้อย 630 616 แล้วก็ศูนย์หยังปู่ 04 04 โอ้ย ตัดเล่นก็หมดหลายบาทอยู่เด้ปู่นี่ เป็นฮานอยเนาะปู่เนาะ
เป็นฮานอย
ครับ ก็เป็นฮานอยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าลาวสิเรียนท่านผู้ชมว่าแอดสิขึ้นมายามเช้าของวันจันทร์ ถ้าตามเนาะปู่เนาะ นะครับ มื้อนี้เอาฮานอยไปก่อน
978 นี่คือว่าอันเลขธูปนี่ ว่าฟันธงได้ เข้ามาเจ็ดนี่คือมันจับแล้ว 97 นี่
ใช้เลขธูปมาได้ใส่ปู่
เลขธูปจุดวังหนึ่งนี่ละ
มัน 680
เออ
เออ 689
เออ ก็นั่นล่ะ มัน เพิ่นว่าอัน 678 687
มันก็มาถืกเลขปู่ตัวนี้ 89 นี่ ฮะ มันก็ตัวเดียวกันตัวนี้
ก็ตัวเดียวกัน
689 เอ้า ธูปกับอันนั้นที่ผมจุดน่ะ มันก็ได้ตัวเดียวกันตัวปู่ 689
ก็อันนี้มันก็ฝาเอ็มร้อยเนาะ 662 อันนี้อาตมาก็ 616
โอ้ ใกล้เคียงกันเลยตัวปู่นี่ นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เป็นแนวทางเนาะนะครับ ย้ำนะครับว่าปู่เพิ่นก็บ่ฮู้ แอดก็บ่ฮู้ดอก แอดก็นำเสนอนะครับ บ่แม่นว่าปู่สิฟันธง 100 เปอร์เซ็นต์ บ่แม่นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ให้ใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการรับชม เหมาะสำหรับผู้ที่มัก ผู้ที่บ่มักก็บ่ต้องเล่นเนาะปู่เนาะ นะครับ ท้ายสุดมีหยังครับปู่ให้เอฟซีเพิ่นแหน่
เว้าหยังเนาะ
เว้าหยังเนาะ ก็ให้พรเอฟซีแหละเนาะ
โอ้ บ่ให้จังไดเนาะ เปิดมือให้ สิให้เปิดให้อีกบ่ มื้อนั้นเปิดข้างหนึ่งบ่
เปิดทั้งสองข้างละมั้ง
บ่ มันเปิดข้างเดียว
จักจำบ่ได้ปู่ สิเปิดให้อีกบ่ปู่
เปิดให้ก็ได้ เอามา
ครับ
เปิดให้ทั้งสองข้าง
สองข้างเลยบ่
เด้อ นี่ อันนี้มันขีดจังซี่ มันก็เลยขวางแน่ ให้มันเฉียง เมี่ยงคำบารมีนี่ ให้มีเลข 4 มีหลังคา ให้เฮาไปหาหม่องใด ขอให้หลวงปู่อยู่บ้านไผ่พัฒนา โยมต้องใส่วาจา ขอให้เจริญรุ่งเรือง อยู่ในเมืองศรีวิไลนี่ องค์รัชกาลที่ 10 ให้ได้งอ ได้งอก ได้เงย เคยปรารถนา มีสิ่งสองอย่างนี่ ขอให้สตางค์นี่ไหลมาเทมา ก็เลยให้มีเก้า มีกอด มีจอด มีเจ็ด มีเป็ด มีไก่ มนต์หลวงปู่ให้ ให้แล้วให้สูให้ฮู้ให้เห็น ขอให้เป็นหู ขอให้เป็นตา บ่ว่าแต่อันศัตรูข้างซ้าย ศัตรูข้างขวาก็บ่มีมา ขอให้ได้วาจาสิทธิ์ สัจจะสัจจัง ขอให้ดังทั่วฟ้า ขอให้มาด้วยจิต ขอให้มิตรด้วยจิตด้วยใจ เปิดนะ เปิด เปิด ขอเปิดเนตร เปิดมีด เปิดเงิน เปิดทอง เปิดข้าว เปิดของ เปิดน้อง 917 ขอให้สว่างไสวดังเพชร 77 จังหวัด ไปหม่องใดก็ขอให้เปิดดวงเถิด เปิดแล้ว เปิดนี่ หนึ่ง 2 3 4 1 7 เปิดเพชร เปิดเงิน เปิดทอง บางหันเปิดแต่เงิน เปิดแต่ทอง บ่ได้เปิดเพชร อ้าว เปิดเพชรให้นำ อ้าว
สาธุ สาธุ สาธุครับผม เอา นะครับ ก็เป็นการนะครับ เปิดรอบที่สอง เปิดเพื่อให้แอดได้มาหาโชคหาลาภให้ท่านผู้ชม ได้โชคได้หมานเนาะปู่เนาะ สาธุ สาธุครับผม